คลิปนี้พาเพื่อนๆมาส่องโมเมนต์สุดน่ารักของน้องลิซ่าและแล้วก็ถึงห้วงเวลา Send Off แล้วล่ะค่ะ บอกเลยว่าจาการ์ตาก็แต้มบุญกระทั่วหน้าค่ะ เพราะว่าได้มีโมเมนต์ Send Off กับน้องลิซ่าชนิดที่ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันไปเลยค่ะ เต้าดีก็น่ารักมากๆเลยนะคะ คือทักทายแฟนคลับตลอดทางนะเรียกได้ว่าใกล้มากๆๆๆคนเยอะมากๆเลยค่ะ ทุกคนก็คือ enjoy สนุกสนานพร้อมกับมีของในมือในโทรศัพท์ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะก็คือเตรียมมือค่ะทำท่าครึ่งหัวใจไปกับเต้าลิสนะคะ น่ารักมากๆเลย enjoy และก็สนุกสนานมากๆเลยนะคะ ซึ่งก็เชื่อว่าวันนี้แม่แม่แฟนคลับนะคะ ก็น่าจะอุ้ยนอนหลับฝันดีใช่ไหมคะ ซึ่งเดินทางมาถึงช่วง Send Off แล้วนะคะ อย่างไรก็ขอให้แม่แม่แฟนคลับนะคะ ที่มาหาน้องลิซ่าก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพและก็ happy กันทั่วหน้านะจ๊ะในล่าสุดกับการปล่อย VCR ออกมานะคะ วันนี้ก็ได้เพลง Money For แล้วก็ประกายตาสีเขียวไม่รู้ว่าแฟนมีตงานหน้าเนี่ยจะเป็นตาสีอะไรนะคะ ก็ต้องรอจับตามองค่ะว่าน้องลิซ่าจะปล่อยบั้มตอนไหนอย่างไร ช่วงนี้ค่ะก็มองว่าการที่มีแฟนมีตแบบนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่ามันเป็นแผนการโปรโมทอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆก็คือปังนะจ๊ะถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลย เพราะว่าตั้งแต่งานแฟนมีตที่สิงคโปร์นะคะน้องลิซ่าปล่อย VCR ออกมามันทำให้เราเนี่ยเริ่มจับตามองแล้วว่างานต่อไปจะมีการปล่อยอีกใช่หรือเปล่าและแล้วก็เป็นตามที่แฟนคลับเนี่ยเขาเมาส์กันนะคะว่าจะมีการปล่อยทุกๆแฟนมีตดังนั้นนี่คือการโปรโมทที่โอ้ยเขาคิดมาแล้วค่ะค่ายลับแม้ว่าจะมีสมาชิกไม่ถึง10คน แต่ก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงๆค่ะอ้าวซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะนำโมเมนต์ Send Off ของน้องลิซ่าที่งานแฟนมีตจาการ์ตามาฝากแม่ๆค่ะ
ลิซ่า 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 사랑해.